แล้วครับ ลงแล้วครับ
โอ้ย ได้แล้วครับ
ในหนึ่งแต้มมาแล้วครับ
ปรากฏปรากฏ
ได้ครับ ปรากฏครับ ทีเดียวสามตัว
โห นัดเดียวยิงได้สามตัวโอ้ ผมเจ โอเคครับวันนี้มาดำปลา
ทำกู ฟังวนหนังโตอ่ะข้างจัง
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
ปูข้างหลังเหรอ
น่ากลัวอ่ะ จันดูปะ มาครับมา
ต้องสร้างชนะสูตรศพ
ครับมาถึงวังใหญ่แล้วครับไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่า ลองลงดำดูครับ น้ำใสมากครับ
นี่สามโม
โอ้วนดูอย่างนั้นนะครับ
มีไหม
มีดิข้างล่างเห็นไหม
เดี๋ยวลองส่องดู
ดำๆเห็นไหมส่องดู
โอ้มีอยู่ครับมีอยู่
ฟ้องไหว
มองไม่เห็นครับลึกมากครับตรงนี้ลึกมาก
โอ้ยเนี่ยถามอ่ะ
มีตัวใหญ่อยู่ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมของลงครับ
เวียนเช้าพรุ่งนี้
เปียว
กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ
จะมันเต้าปวนนี่ไม่ต่อ
วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ทำอุปกรณ์ ยังไม่ได้นอนเลยครับจ้า
ลองดูปลาในน้ำ
มองกล้วยหรอ
อยู่เดี๋ยวดูก่อนนะมองเห็นหรือเปล่า
ไม่ฟ้องไหว
นี่ครับ โอ้โห เนื้อปลา
ว่า
น้ำใสมากครับน่าเล่นมากเลยครับ โอ้มีปลาตัวใหญ่ด้วยครับปลาตัวใหญ่ พร้อมแล้วครับ ลงแล้วครับ รอเป็นผู้ชมก่อนครับ ล้างหน้ากาก
น้ำจากใส
แบ่งไงครับแบ่งไง
ข้างล่างนี่มืดมากครับต้องใช้แบตลงไป
อยากแต่
ตอนนี้ปลาลงไปด้านล่างหมดแล้วครับปลาหายหมดเลยครับข้างบน นี่
เอาแม่ นะ
เกือบได้เกือบได้ ลงไปแล้วครับ เป็นไง
ไปเดียว
ลองไป
เอาปลา เฮ้ยดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วครับหนึ่งตัว ไหนดูดิ
ปลากระสูบครับ
สูบเล็กครับ ไซส์กำลังงาม
ตายแล้ว
ทอดกรอบครับได้มาหนึ่งตัวแล้วหนึ่งแต้ม ปลามันลงข้างล่างครับ ลงลึกไป ด้านล่างของใต้ใต้หินตรงนี้ครับใต้หิน เจอไหม โอ้ได้มาหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กอยู่ ไซส์กลางๆ นี่ครับ
ได้แล้วครับ ปลากระสูบ
ปลาอะไร ปลาสูบอะไร ปลาอะไรครับปลา
ปลาพุงครับปลาพุง
ปลาปุงครับบ้านผมเรียกปลาปุงครับ ครับ โอเคได้แล้วครับ นะครับ ในหนึ่งแต้มมาแล้วครับ อืม ลาบแน่ครับเย็นนี้
คนลึกเลยวะ
<laughs> ตรงนี้ครับตรงตรงด้านล่างนี้ลึกมากครับโอ้ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ
ใส่แต้มครับ
โจ
แต้มหนึ่งแต้ม ใส่ทอดกรอบ อุ๊ยโอ้ยตก เฮ้ยเฮ้ยนายเอาเอาให้หน่อย นี่นี่นี่ ได้มาแล้วครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้ม
แอบปื้อ
แบตลงไปครับ ได้ไหม
โคตรแตก
ออกมาก่อนออกมาก่อน มาพักก่อน มาเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนะเปลี่ยนเดี๋ยวผมลงไปดำเอา เปลี่ยนขึ้นมาพักก่อน มีตัวใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวลอง ลงไปดูก่อน โอเค เปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนมือถ่ายแล้วครับ มาครับมาครับโอ้โหไล่ลมก่อนครับ
ได้ลง
บรรยากาศ ช่างสวยงามมากครับ
แน่นอนครับลงไปต้องได้หนึ่งตัว
เชื่อเชื่อเชื่อ ลงแล้วครับลงไปแล้วครับ โอ้ข้างล่างนี่ลึกพอสมควรนะครับ โอ้ปลาโคตรเยอะเลยครับเต็มเลย โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้โหได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
โอ้ย ได้แล้วครับ
โอ้โห
ปลาเก็ต สวยงามมากครับ สวยมากครับปลาเนี่ย
ไซส์ พอดี โอ้โห โคตรคม อืม
เรียบ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ
ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่ โอ้โห ความลึกประมาณสามเมตรครับ ลึกเกิน สามถึงสี่เมตรครับประมาณประมาณ โหปลายังเยอะครับ เต็มเลย ปลาโคตรเยอะเลย โอ้โหขึ้นมาครับขึ้นมาแล้ว โอ้ยิงไม่ค่อยถูกนะครับน้ำมันแรงครับ
เกือบได้แล้ว
ข้างล่างน้ำแรงครับ
แป๊บนึง
ธรรมชาติโคตรสวยนะครับ น้ำเริ่มขุ่นแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ได้แค่นี้เอง
ก็เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอ้โหได้แล้วได้แล้ว
โอ้ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับท่านผู้ชม
ไล่ตั้งนาน
ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่
ใหญ่เลยครับสวยฮะครับ เฮ้ย
ปรับปรุงครับ
เฮ้ยนี่
ปรับปรุงครับปรับปรุง
เดี๋ยว เดี๋ยว
มีอีกตัวนะไม่ใช่เหรอ
นี่กลัวเหรอ
ต้องถ่ายใกล้ๆใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่
ตัวใหญ่เลยครับไซส์ ดูครับ
ไซส์พอดีคำ
นี่นี่ไงวันก่อนนี้ยิงแล้วใช่เหรอ
โอ้โห
เออวันก่อนผมยิง
ถูกตรงปาก
เออวัน
จมูกมันครับ
ใช่เปิดต่อนะเดี๋ยว
วันนี้ครับ
ใหญ่อยู่นะครับ
เปิดต่อแป๊บเดียว
โอเคครับ
อืม
แต้มใหญ่เลยครับตอนนี้ โอเค
โอ้โห โอ้โหได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้วปลาปลากดนะครับ ปลากดปลากด
ได้ครับ ปรากฏครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเวลาสักพัก อย่า โอ้โหได้ปลากดนะครับ โอ้โหลงไปแล้วครับข้างล่างนี่ปลาเยอะอยู่นะครับ ได้แล้ว โอ้โหได้แล้วครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับได้ตัวหนึ่งครับ
ได้ครับ
อ้าวพี่ใส่
ประจัดครับ
ใส่ถุงโอ้ย ใส่ถุงก่อนครับ
ได้หนึ่งครับ
หนึ่งตัวครับ โอ้โห
หกหลายแต้มแล้วครับวันนี้
เตรียมครับ
พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โห
โลนึงแล้วมั้ง
หนึ่งโลครับได้หนึ่งโลแล้ว อีกรอบหนึ่งครับดำอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ น้ำตกครับตรงนี้เป็น ตกเมื่อกี้เป็นวังวังด้านล่างเมื่อกี้ยิงขึ้นมาเรามาขึ้นดูวังด้านบน ตรงนี้ไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ น้ำใสมากครับ น้ำโคตรใสเลย บล็อก โอ้ <laughs> กำลังดำเลยครับ ปลาเร็วมากครับกลางวันปลาเร็วมาก ได้ไหม
ได้ครับ
มาแล้วหนึ่งตัวครับ
ตัวไม่เห็นเลยครับ
ตัวเล็กใส่เอง นี่ครับ น้ำไม่ลึกนะครับตรงนี้น้ำไม่ลึก ไอ้บ๊อบ
ครับผม ระเบิดจ๋อ
โอ้มันโกงนี่
จะได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ปลาเร็วมากครับตอนนี้
ยุดเมา
ติดขอบสนามเลยครับตอนนี้ ยิงไปสิบกว่านัดแล้วครับตอนนี้ ได้แล้วได้แล้ว
ได้ดุด
จะไปแหลมดาบอ่ะ
ได้แล้ว นมกระยาแล้ว นมป้วนกับเตี๋ย
นี่นะตัวตัวเล็กครับ
รอแต่เห็น
โอ้โหได้อีกตัวนึงแล้ว
แม่
เซียนจริงๆ
นมแหลมของแก
ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย
ว้าว
เฮ้ยหลุด ยังครับยัง
ไม่รอด
ได้หรือเปล่า <laughs> ได้แล้วครับ
ก็กู ทง
ได้เหมือนกัน
ปลาปลา
ใส่ทอดกรอบหมดเลยครับ
ปลา
อีกตัวหนึ่ง
ใหญ่เกินใหญ่จนเล็ก
ได้แบบนะ
ที่ตัวเจ้าใส่สอง
ใส่ทอดกรอบ
แค่เดียว เปิดเปิดทางไหน
ปลาตัวเล็กครับ
มันจ่อยอ่ะ มันกวน ล็อก
มีแต่วังเล็กๆทั้งนั้น แล้วนะครับ
ตกแล้วแก้ว
ว้าดุดอยู่เว้ย
โอ้โห
แหลมเกิดอาการงอ
อื้อหือ เสียงดังฟังชัดครับ
ได้แล้วหนึ่งแต้ม
ได้มาหนึ่งตัวครับ ยิงเป็นสิบยี่สิบนัดครับยังไม่ได้สักตัวครับคนนี้
ดุดอยู่เว้ย
นะ
หลุดเฉยเลย
นะจ๊ะครับ
เล็งแล้วครับเล็งแล้วเล็งแล้วทำไง ไง เล็งแล้ว ปลาเร็วมากครับยิงไปแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้ลงแล้วลงแล้ว ลงไปแล้ว
ตัวใหญ่ผมอีกผมอีกตัวเล็ก
ได้อีกแล้ว ตัวใหญ่ยิงไม่ได้ยิงได้แต่ตัวเล็กครับวันนี้ โอ้โหได้มาอีกตัวครับ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดรู <laughs> ว่าแล้ว <laughs> ได้แน่นอนครับตัวนี้ไม่ได้ครับ
ปลาดิ ใส่
ใส่แล้ว
โยนบน
ว่าใส่ดีๆใส่โอเค
อืม อ่า ทีเดียวสามตัว
โห นัดเดียวยิงได้สามตัวโอ้ เงียบสามตัวครับสองตัวนี้ติดกันเลยครับ
อ้าวไปแล้ว ปลาที่นี่ตัวใหญ่
ปลาตัวไม่ใหญ่ครับทอดกรอบกำลังดีครับ ไซลาบ ไม่หนึ่งตัว ครับ โอ้โหได้หนึ่งครับ
เริ่มไม่มีปลาแล้วที่นี่
ฝั่งนี้หมุนไปแล้วครับ นี่ครับ รูเดียวตอนนี้ได้มาห้าตัวแล้วครับ หมดแล้วครับตรงนี้หมดแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวเต้นน้ำพูดหน่อย จับเองดู
โอ้ ตรงตรงตรงนี้สงสัยจะเยอะครับ
นี่ว่าจะคิ้วนี่เนี่ยต่อ
หมายถึงแก้คิ้วนี้
วังเล็กๆโอ้ ไม่โดนครับมานี่แล้วไปนู่นแล้วครับ
เยอะเว้ย
มันเข้าไปนู่นแล้ว ยังยิงไม่ได้เลยนะครับ ปลาเร็วมากครับ โหได้แล้วครับ
คนเร็ว
ไหนโชว์หน่อยครับ
ต้องยิงระยะไกล ได้แล้วครับ
ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ ได้ครับได้อะไรครับ
ได้เหมือนกัน
ได้ก้อนหินมาด้วยครับ ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โห ตัวที่สองแล้วครับ นี่ได้อีกตัวครับ ตัวที่สามแล้ว
ปลาอย่างเยอะเลยอุ้ย
เฮ้ยหลุด
หลุดไหน ช่างมันช่างมันยิงใหม่ ไหว
<laughs> อยู่ข้างล่างก็เปล่าดูดิ
เก็บไปเก็บไป
ยังไม่ตายครับ
หาใหม่หาใหม่
ยิงใหม่ครับ ยังได้อยู่สองตัวอยู่ครับ
นี่ ตัวใหม่
ได้แล้ว
เฮ้ยได้อีกแล้วครับ
สามตัวครับสามตัว
ตัวเมื่อกี้ไม่เอา
ผมก็ได้
<laughs> เอาครับ
ก้อนหินก็ได้ครับปลาก็ได้
ไม่ได้
สี่ครับตัวที่สี่แล้วครับ ใกล้ชิดเลยครับติดเลยครับเรา
โหแบบ
ตัวนี้ตัวที่ห้าแล้วครับ ตัวที่ห้าแล้ว ได้ไหม อือหือตัวที่หกแล้วครับ ตัวที่หกแล้ว อืมโอ้โห ตัวที่เจ็ดแล้วครับ
ปลาหา
อือหือ น้ำไม่น้ำไม่ขุ่นเลยนะครับ
ได้ไปเยอะเลยนะ
ตอนนี้น้ำใสตลอดเลย จะได้ไหมครับ เล็งอยู่ตั้งนานครับ ตรงนู้นครับ ได้ไหม
ไปเดี๋ยว
ตัวที่อะไรแล้วเนี่ยตัวที่แปดหรือเปล่า
เออ
ตัวที่แปดแล้วครับ ใกล้เข้าสิบตัวแล้วครับ ไซส์กลางๆเท่านั้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคุยนะ
วัดฝาคุณ
เสือสิบเอ็ดตัว
เฮ้ยเสือ บล็อก